ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่ผมเดินสำรวจรอบๆวัดแล้วนะครับ ก็ เห็นสิ่งหนึ่งนะครับ ก็คือหลวงพ่อโสธรนะครับ องค์ที่อยู่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมกำลังจะกลับบ้าน แล้วก็ ผ่านทางองครักษ์นะครับ กลับจากปราจีนนะ จะกลับบ้านที่ปทุมนะครับ ก็เลี้ยวรถมาเสร็จปุ๊บมาเจอนะครับ หลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่นะครับ องค์เบ้อเร่อเลยอ่ะ โหแล้วผมศรัทธาในหลวงพ่อโสธรนะครับคือ ผม เกิดมา หลวงพ่อที่รู้จักองค์แรกก็หลวงพ่อโสธรนี่แหละครับ ที่รู้จักนะก็เลยเหมือนกับศรัทธาอยู่ด้วยส่วนหนึ่งแล้ว แล้วก็พอมาเจออย่างนี้นะครับ ก็เลย พลาดไม่ได้นะครับ ต้องเลี้ยวรถเข้ามา เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ว่าในวัดจะมีอะไรบ้างนะครับ นอกจากหลวงพ่อโสธรแล้วก็ เดี๋ยวผมจะพานะครับ ทุกคนทัวร์รอบๆเลย เพราะว่าในวัดนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นวัด ขนาดกลางนะครับ ไม่ได้เล็กนะ แต่ไม่ได้ใหญ่มาก จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 2 จุด 3 จุดนี่แหละ ก็เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบวัดแล้วก็ คงเป็นคลิปยาวเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ก็จุดที่ บูชานะครับ ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ก็จะอยู่ บริเวณด้านซ้ายมือนี่นะครับ อ้าวลืมกล้อง <laughs> นี่ครับ มัวแต่ เพลินไปหน่อย มองจุดอื่นเพลินไปหน่อยนะครับ ก็มีหลายจุดนะครับที่นี่ นี่ครับ โรงทาน จุดถวายสังฆทาน ดอกไม้ธูปเทียน บูชาวัตถุมงคล ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เท่าที่อ่านประวัติวัดมาดูนะครับ ประวัติวัดนี้นะครับ วัดนี้นะ สร้างนะครับเมื่อปีพุทธศักราชนะครับ 2460 ก็คือ100 ปีมาแล้วนะครับ วัดนี้ มีอายุเก่าแก่ยาวนานมาก เท่าที่ดูเนี่ยภายนอกเนี่ยด้านนอกนะครับด้านที่เราเห็นด้านนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบเหมือนกับ ทำใหม่หมดเลย ด้านหลังนั้นจะเป็นกุฏิพระนะครับ แล้วก็เมรุจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งเมรุอยู่หน้าวัด จริงๆผมว่าไม่ใช่หน้าวัดหรอกเมรุก็คืออยู่หลังวัดนี่แหละ คาดว่า ตรงจุดที่เป็นถนนน่ะเมื่อก่อนเนี่ยคงจะไม่น่าจะเป็น ทางของวัดเนาะ ไม่น่าจะเป็นถนนทางเข้าวัด น่าจะอีกทางหนึ่ง โอเคที่นี่นะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นพระพรหมนะ ก็ถ้าใครจะมาไหว้เทพนะครับ ก็ที่นี่มีอยู่2องค์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ด้านในโบสถ์นี้กันดีกว่า นะครับ โบสถ์ของ หลวงพ่อทองใบนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีนะครับที่นี่ จะมีหลวงพ่อโสธรองค์เบ้อเร่อเลย องค์ใหญ่มาก โอเค ก็ในประวัติวัดนะครับเขาพูดถึงจระเข้ด้วยนะ นี่นะครับ ลูกศิษย์นะครับแปลงร่างเป็นจระเข้เพื่อให้คนนะครับคือแปลงร่างเป็นเหมือนสะพานอะแล้วให้คนเดินข้ามฝั่งอะไรประมาณเนี้ย นะครับในประวัติวัดนะ แล้วพอดีกลับร่างไม่ได้นะครับก็เลย ต้องกลายร่างเป็นจระเข้นะครับแล้วก็จำศีลอยู่ที่ บึงข้างหลังวัดนะครับ นี่ โอ้ สวยนะครับสวยงามมาก แถวจังหวัดปทุมธานีจังหวัดนครนายกเนี่ยจะมีวัดที่เกี่ยวกับจระเข้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นี่มีหลายวัดเลยเท่าที่ผมไปมานะ นี่น่าจะเป็นวัด ผมไม่รู้จักวัดนี้มาก่อนนะ ขับผ่านมาเห็น นี่ครับมีคนมาปิดทองมี เดี๋ยวดูนะครับว่าเราจะขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่า นี่ครับมีหลวงพ่อโสธรนะครับโอ้โห จำลองหลายพระองค์เลย องค์ใหญ่ด้านหลังนะครับ องค์ข้างหน้านะครับองค์ทางด้านขวา พระพุทธชินราชนะครับสององค์นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นพระพุทธจักรพรรดินะครับแต่พระพุทธจักรพรรดิเนี่ย สมเด็จองค์ปฐมเนี่ย มีหลายแบบนะครับ นี่จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะ ทำได้สวยมากเลยนะครับ ว้าว ก็มีนี่นะครับพระแก้วมรกตนะครับก็จะเรียกได้ว่าเป็นพระแก้ว3ฤดูนะครับ ฤดูร้อนนะครับจะอยู่องค์หน้าสุดนะครับฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับ นี่ครับ ก็ครบหมดนะครับทั้ง3ฤดู เอ๊ะไม่ใช่สิ อ๋อมีแค่ฤดูร้อนกับฤดูฝนนะครับ ฤดูหนาวเอ้ยฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะครับฤดูฝนไม่มี ฤดูฝนจะเป็นทรงเครื่องอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าฤดูร้อนก็จะเป็นแบบทรงเครื่องแบบพุทธจักรพรรดิแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าข้างบน ขึ้นไปได้ไหมถ้าข้างบนขึ้นไปได้ก็ ขึ้นไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะครับ มีป้ายอยู่นะครับกราบหลวงพ่อพุทธโสธร ด้านบนเมตตาใหญ่นะครับ โอเค ชักไม่มั่นใจว่าเขาให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ โอ้โห โอ้ นี่เหมือนเราอยู่ภายใน องค์หลวงพ่อโสธรนะครับ โอเคนี่เราอยู่ภายในองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ โอ้ ลองออกมาดู ว้าว โอ้ใช่เลยครับ ด้านข้างนะครับ โอ้โห ดูเดี๋ยวผมให้ดูวิวรอบๆดีกว่า ดูอย่างนี้แล้วลายตา วิวโดยรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้ จังหวัดนครนายกและจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ย ยังมีพื้นที่ที่เป็นแบบเหมือนป่านะครับ อยู่เยอะเนาะ เยอะมาก แบบนี้ดีนะครับ เป็นธรรมชาติดี โอเคเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า เมื่อกี้นะครับผมขึ้นมาแล้วผมเห็น พระเหมือน พระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับ น่าจะใช่ นี่ ใช่จริงๆเลยนะครับ นี่ครับมีพระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับอยู่ข้างใน โอเค อ๋อทางขึ้นมีสองฝั่งนะครับ เมื่อกี้มองไม่เห็นฝั่งนี้เนาะ ด้านบนมีทางขึ้นสองฝั่งเนาะ และด้านล่างแต่ด้านล่างมีทางเดียวนะครับ ก็ วัดนี้นะครับก็ถ้านับแล้วก็ที่บอกนะครับ2460ก็คือ100ปีนี้ปี68เนาะ108ปีเข้าไปแล้ว โอ้เป็นวัดที่เก่าเก่าเก่าอยู่นะครับ แต่ตรงช่วงนี้ดูใหม่มากเลย ก็คือถ้าคนเรานะครับ ถ้าวัดเนี่ยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะดูใหม่อยู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอด โอเค เดี๋ยว ออกไปดูจุดอื่นกันดีกว่านะครับ ถึงจะไปดูเป็นวัดขนาดกลางนะครับ ดูไม่ใหญ่มากเนาะแต่ว่า พื้นที่ก็ เดินเหนื่อยอะ่ะ <laughs> ก็ ด้านข้างนะครับ ถ้าเราเข้ามาลึกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างก็จะมีนอกจากปู่เวสนะครับ ก็จะมีของ อันใหญ่นะ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นมณฑปหลวงพ่อโสธรนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่าว่าภายใน มณฑปมีอะไรบ้างนะครับ ก็น่าจะเป็น หลวงพ่อโสธรองค์จำลองนะครับหนึ่งองค์ ก่อนที่เราจะเดินไปที่ โบสถ์กันนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นกุฏิเจ้าอาวาสเนาะ ผมเห็นละ ด้านในมีพระแก้วมรกตด้วย โอเค นี่ครับพระแก้วมรกตนะ แต่ว่า อ๋อ ตรงนี้มีสององค์นะครับ แทนจากฝั่งนู้นเนาะ นี่ครับจะเป็นของฤดูฝนนะครับ จะห่มข้างเดียวเนาะ ฤดูหนาวก็จะห่มทั้งองค์นะแล้วก็ฤดูร้อนก็จะเป็น ทรงนี้นะครับ ก็หลวงพ่อโสธรนะครับ ทั้งสามองค์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่โบสถ์กันดีกว่า อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ ว้าว โหในวัดนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ คือไม่ค่อยได้สร้างอะไรหรอกเอาพูดกันง่ายๆดีกว่า เพราะว่ายังมีธรรมชาติเยอะ ต้นไม้เยอะมาก นะครับ อันนี้กุฏิของอดีตเจ้าวาดนะครับ ดูท่าทางน่าจะเป็นอย่างนั้น ใช่ นี่ครับอุโบสถหลังเก่านะครับ ของหลวงพ่อหนูเกสโลนะครับ หลวงปู่ฟ้อนดีสว่างอายุกว่า100 ปีนะครับ ต้อง100 ปีแล้วแหละ อ้าวทำไมป้ายเขียนไปทางนี้ แต่จริงๆอุโบสถอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ อุโบสถ เดี๋ยวเราเดินไปที่อุโบสถกัน <laughs> ป้ายเหมือนชี้ทางผิดเนาะ ต้องอายุกว่า100 ปีแหละเพราะว่า ถ้านับปีแล้วก็วัดก็108 ปีขึ้นมาละ ก็น่าจะสร้างช่วงนั้นนะครับก็เป็น อุโบสถของในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เราเนี่ยครับ ก็จะเป็นอุโบสถทรงสูงเนาะ สูงแบบหลังคาสูงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนในกรุงเทพนะครับกรุงเทพหลายๆวัดที่เป็น อุโบสถที่เป็นหลังคาทรงสูงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ สมัยรัตนโกสินทร์ ถ้าเป็นของกรุงศรีก็จะเตี้ยหน่อยนะครับ เตี้ยกว่านี้หน่อย เพราะถ้านับก็น่าจะประมาณช่วงรัชกาลที่4รัชกาลที่5ประมาณนี้นะครับ รัชกาลที่5นะครับ โอ้ นี่ครับภายในอุโบสถ ค่อนข้างร่มรื่นเลยนะครับนี่ แล้วก็ยังดู คงเป็น เหมือนเดิมอยู่นะครับ ไม่ได้ผุพังนะครับก็คือทางวัดน่าจะไม่ได้ปล่อยทิ้งร้างอะไรเงี้ย มีการบูรณะมีการอะไรอยู่เรื่อยๆนะครับ ถึงจะดูโทรมไปบ้างนะครับสีซีดไปบ้างแต่ว่า ก็ ยังดูดีกว่า หลายๆที่นะครับที่ว่า อายุเป็น100 ปีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ที่นี้ยังดูดีนะครับยังดูดีอยู่ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นโบสถ์ทรงสูงนะ หลังคาสูง นี่ โอเคผมว่าก็น่าจะหมดแล้วนะครับทั้งวัดก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครอยากมาทำบุญนะครับผ่านมาทางองครักษ์นะครับ ทางนี้ รู้สึกว่าจะไม่ใช่ทางองครักษ์ทางที่ไปบ้านนานะจะเป็นอีกเส้นหนึ่งเพราะว่า ตอนที่ ขากลับเนี่ยผมจะไปออกลำลูกกานะ ก็ทางนี้จะเป็นทางไปเชื่อมกับถนนลำลูกกาได้นะครับ ก็ช่วงประมาณลำลูกกาคลอง10กว่า นะครับ ถ้าใครไปนครนายกก็ ถ้าไม่ได้ไปทางลำลูกกานะครับก็จะไม่ได้ผ่านนะครับทางนี้ ถ้าใครไปนครนายกผ่านทางธัญบุรีเนี่ยจะออกอีกเส้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นเหมือนกับเส้นองครักษ์สายเก่าอะไรประมาณนี้สายในอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งถามว่าไปออก มาจากธัญญาแล้วมาทางนี้ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับไปออกปราจีนอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน ก็จะอ้อมนิดนึง นะครับ ก็ ถ้าใครไปปราจีน มาจากเหนือไปปราจีนส่วนใหญ่ก็ต้องมาทางธัญญะเนาะแต่ถ้า อ๋อถนนช่วงนี้จะเป็นถนนเลี่ยงกรุงเทพด้วยเนาะ ก็อาจจะมีคนมีโอกาสผ่านได้เยอะนะครับ ก็ลองมาแวะดูกันได้นะครับ แวะดูแวะชมกันได้นะครับ ที่วัดนี้ โอ้ ผมชอบ ธรรมชาตินะครับ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ วันนี้เดินเยอะมาก <laughs> ถ่ายมาหลายวัดนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เสียงก็อาจจะแห้งนิดนึง ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัดไหนๆนะครับ ก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดี มีความสุขมากๆนะครับ สาธุ